สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ยังไม่มีหัวข้อแต่ว่าจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ คนที่มาชมคลิปนี้ พี่หมอขอบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ วันนี้มีพลังงานที่ส่งตรงเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนนะคะ ที่เหมือนกับ เป็นจิตวิญญาณขั้นสูงนะคะ เขาเรียกว่าจิตที่เลื่อนระดับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่มาพบกับคลิปนี้นะคะ คุณนะคะจะได้ รับรู้เรื่องราวอะไรที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากจะสื่อสารให้คุณ ได้ทราบ นะคะ ขอพลังงานเลยนะคะ คนที่พบกับคลิปนี้นะคะ ไพ่ต้องการจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ สิ่งใดที่คุณจะพบเจอนะคะ ใน เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้เลยนะคะ ใบแรกค่ะ ใบแรก distance ค่ะ distance ระยะทางการห่างไกลนะคะ คนที่อยู่ไกลกันหรือคุณนะคะ ตอนนี้อาจจะมีใครนะคะ ที่กำลังรอคอยที่จะพบมาเจอคุณอยู่นะคะ ใครคนนี้กับคุณเนี่ยอาจจะห่างกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะทางหรือว่าการพลัดพรากการ separation นะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้ค่ะ isolation นะคะ ใครคนนี้เขาเหมือนกับ อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวค่ะ เขากำลังรอคอยนะคะ รอคอยอย่างใจจดใจจ่อคิดถึงนะคะคะนึงหา เหมือนตัวเขานะคะ มีพลังงานที่คล้ายๆกับโดนปิดกั้นนะคะ โดนปิดตาย เหมือนกับ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กำลัง เขาเรียกว่า ฉุกเฉิน เป็นช่วงฉุกเฉินของชีวิตเลย นะคะ คนไกลคนนั้นของคุณ เหมือนกำลังตกอยู่ในตกที่นั่งลำบากนะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ มีพลังงานความคิดถึง แล้วก็เหมือนกับตัวเขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เหมือนถูกกักขังไว้ เหมือน ติด มีพันธนาการ เขาเรียกว่า เป็นอะไรที่ตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะจัดการด้วยตัวเองคนเดียวได้ เขานะคะกำลังต้องการได้รับความช่วยเหลือ Pluto Transformation ว้าวนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ มีเป้าหมายเกิดมาเพื่อ ที่จะมาเกื้อกูลกันค่ะ ใครคนนี้นะคะ อาจจะมีดาวพลูโตนะคะ เป็นดาว ประจำที่กุมรักอยู่นะ เป็นดาวของการกำเนิดการเกิดใหม่ เป็นดาวแห่งการปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เปลี่ยนไปแบบ พลิกไปเป็นคนละเวอร์ชันเลยนะคะใครคนนี้นะคะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ ว้าวจริงๆด้วยนะคะ ใครคนนี้เขาจะได้มีการตื่นรู้ค่ะจะเกิดการที่เขาเรียกว่าเป็น ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อแบบนี้เลยนะคะเหมือนกับ พลังงานที่โดนปิดกั้นเอาไว้นะคะสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ถึงเวลาแล้วค่ะที่เขาจะถูกปลดปล่อยนะคะปลดล็อก ให้เป็นอิสระ คุณกำลังจะได้รู้ความจริงค่ะ คุณกำลังจะได้รู้ความจริงนะคะว่าตัวเขาคนนี้เนาะคนที่เคยนะคะมีปัญหาขัดแย้งกับคุณคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ คนคนนั้น ที่มีพลังงานของความเครียดนะคะแล้วก็ถูกกดดันสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ ให้บอกเลยว่า มันเป็นสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องเกิดเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยยอมจำนน เพื่อจะเป็นสถานการณ์ที่คุณกับเขาพิสูจน์หัวใจกัน เพื่อเป็นบททดสอบ กับความรักครั้งนี้ ว่าคุณจะสามารถพาเขาเนี่ยคะออกมาจากหลุมดำนี้ได้หรือเปล่าคุณจะช่วยเขาได้ไหมและใครคนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีเป็นพลังงานของคนที่มีอีโก้อัตราสูงมากๆเลย แต่ในสถานการณ์ที่เขาทำอะไรไม่ได้นะคะต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วทีนี้คนอื่นก็ไม่สามารถที่ ให้ความช่วยเหลือเขาได้เช่นกัน กลายเป็นว่าพอมีคุณเข้ามานะคะเหมือนคุณนะจะไปปลดปล่อยเขานะคะทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย release นะคะการปลดปล่อยการยอมจำนนนะคะยอมจำนนต่อความรัก ยอมจำนนต่อหัวใจตัวเองยอมจำนนต่อ ความรู้สึกตัวเองนะคะที่จะ ช่วยเหลือเขาโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนแล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ self worth ค่ะ การเห็นคุณค่าในตัวเอง expectation นะคะการเคารพตัวเองหลังจากนั้นนะคะใครคนนี้นะบอกเลยว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองมากๆเลยนะคะเขารู้คุณค่าในตัวเองแล้วตัวเขานะคะจริงๆแล้วเนี่ย มีเกณฑ์มากๆเลยที่จะเป็นเหมือนกับ ผู้บริหารใหญ่ หรือคนคนนี้นะคะต้องอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ระดับสูงนะคะ คนคนนี้นะบอกเลยนะคะเขา เหมือนกับเชื่อมั่นในตัวเองมาตลอดนะตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับได้เรียนรู้นะคะกับสิ่งที่ผ่านมาเห็นไหมเขาถอดหน้ากากแล้วก็หันหน้าเข้าหาตัวเองนั่นแปลว่าตัวเขานะคะ มีการที่เรียกว่า ศรัทธาเป็นคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธานะคะ คุณอาจจะเชื่อในเรื่องเดียวกันก็ได้นะ มีความเชื่อคล้ายๆกันนะคะ regret ค่ะใครคนนี้นะคะหากเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้บอกคุณนะคะคนคนนี้ มีความเสียใจคนคนนี้เขารู้สึกผิดค่ะเขาเสียใจแล้วก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าเขาขอโทษนะคะหลายๆเรื่องเลยที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าโดนควบคุมในความรักหรือคนคนนี้เขาอาจจะเคยเล่นเกมในความรักนะคะอยากเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นะคะอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกว่าตกที่นั่งลำบากเหมือนกันอะนะทีนี้ใครคนนี้นะคะ มีพลังงานตาที่3เปิดแล้ว เป็นตัวคุณก็ได้นะที่สามารถมองอะไรได้แบบทะลุปลุกโป่งแบบเคลียร์แล้วยอมรับหัวใจตัวเองพอจำนนเรียบร้อยแล้วนะคะความจริงกระจ่างคุณทั้งคู่นะคะก็จะได้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ย รักกันแค่ไหนพลังงานดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์ก็มานะดาววีนัสดาวแห่งความรักนะคะ ว้าวเดือนนี้เลยเนี่ยเดือนมีนานี้เลยนะคะ Pisces นะคะ Cancer Scorpio นะคะมีนกรกฎและพิจิก เขาคนนี้นะคะบอกเลยว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วไพ่บอกว่า Divine Timing ค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะไปช่วยเขาออกมานะคะปลดปล่อยเขานะคะจาก พายุแบบไม่ตั้งตัวเลยกระทันหันเลยนะคะ ใครคนนี้นะคะที่กำลังถูกโชคชะตาตัดสินนะคะตอนนี้เขาได้เติบโตแล้วนะคะมีการตื่นรู้มีการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะแล้วก็บอกเลยว่าคนคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะคุณและเขานะคะอาจจะเกิดธาตุลมก็ได้นะมิถุนตุลกุมนะคะแล้วก็เป็นธาตุน้ำได้นะคะมีพิจิกกรกฎคุณทั้งคู่นะคะเป็น starseed ค่ะเป็นคู่ภารกิจที่จะช่วยนะคะเหมือนกับลงมาเนี่ยเพื่อให้ กันและกันเติบโตปลุกตื่นจิตวิญญาณนะคะการที่คุณรักตัวเองนะคะการที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ยมันทำให้ใครคนนี้เนี่ยเขาพิศวาสและหลงใหลคุณมากๆเขาคนนี้ก็จับตามองคุณอยู่ตลอดเลยนะคะคุณดูแลตัวเองดีนะคะแล้วก็ เขาคนนี้นะคะมองว่าคุณนะคะคือคนคนนั้น ที่ จะพาเขานะออกไปจากจุดที่เขารู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายเต็มทีนะคะ ขอพลังงานไพ่สำหรับนี้นะคะ10ใบบอกคุณหน่อยว่าสุดท้ายแล้วคุณและเขาจะลงเอยกันอย่างไรนะคะเห็นไหมคะว่าทั้งหมดเนี่ย ผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเหมือนเป็นแบบ center เลยนะคะเหมือนกับเป็นคนที่ กุมหัวใจเขาไว้เลยนะคะ บรรดารอบๆเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายนะสถานการณ์ของเขาหมดเลยที่มีความรู้สึกต่างๆนานาทั้งรู้สึกรักนะคะแล้วก็แบบเห็นความจริงกระจ่างชัดในตัวเองคิดถึงคุณนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับไม่อยากที่จะอยู่ห่างคุณอีกแล้วอะนะคะคนคนนี้บอกเลยนะคะเขาคิดถึงคุณรักคุณมากๆนะคะ10ใบค่ะจะเป็นอย่างไรต่อ bonding นะคะ การที่มีเวลาใช้เวลาด้วยกันใครคนนี้เขาหลงไหลพิศวาสในตัวคุณมากๆเลยนะคะอยากที่จะมีอารมณ์แบบ romantic feeling กับคุณเป็นคนที่โรแมนติกด้วยนะคะไพ่บอกเลยว่าหากคุณรู้สึกกลัวนะคะหากคุณกลัวคุณไม่แน่ใจนะคะให้คุณเนี่ย ปรับพลังงานนี้เพราะว่าใครคนนี้กับคุณนะคะมีภารกิจร่วมกันเขาเกิดมา เพื่อเป็นบ้านของคุณคุณกับเขานะคะเป็นบ้านของกันและกันค่ะบ้านของใจนะคะ ให้มั่นใจในตัวเองไว้นะคะฟังความ เห็นของตัวเองถามตัวเองว่ารู้สึกอย่างไรนี่แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ Love ค่ะความรักเท่านั้นนะคะที่เป็นคำตอบนะคะ Freedom จงปลดปล่อยนะคะ ความกลัวให้เป็นอิสระ ปลดปล่อยเขาคนนั้นให้เป็นอิสระนะคะ ยอมจำนน พลังงานการยอมจำนนนะคะ ต่อ feminine นะคะ ต่อพลังงานหญิงศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยอมจำนนต่อเธอคนนี้ โอ้ ทีนี้รู้เลยว่าคือใครนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยออกมาเป็น ex lover old spark นะคะ คนที่คุณรู้จักนั่นแหละนะ คนรักเก่า คนคุยเก่านะคะ คนที่คุณก็รู้ว่าใครนะคะไพ่ใต้สำรับเขาอยากพาคุณไปแบบไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปแบบเขาเรียกว่า having fun นะคะ มีความสุขสนุกสนุกกันนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เลยนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คิดถึงมากๆ คิดถึงสุดๆนะคะ บางทีแบบเหมือนคิดถึงจนเหมือนมีพายุในหัวใจอ่ะ อยากจะส่งข้อความมาหาคุณนะคะ บางทีก็แบบส่งแล้วก็ลบ ส่งแล้วก็ลบนะคะ เพราะว่าไม่กล้า ไม่กล้านะคะ บอกเลยว่าคุณและเขานะเป็นคนไกลกันนะคะ การเจอพบกันครั้งนี้อ่ะเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆนะคะ ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตาเนี่ยจัดการไว้แล้วนะคะ Independent ให้มั่นใจเข้าไว้นะคะ ว่าคุณเป็นที่รัก มั่นใจเอาไว้เลยว่าเขารักคุณ เขารักฉันนะคะ คุณและเขา Divine Timing ค่ะ นี่ก็ Divine Timing นั่นมันแปลว่าอะไรคะ มันถึงเวลาแล้วนะคะ Believe in the right time นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้ว possibility ความเป็นไปได้นะคะ ถึงเวลาที่คุณกับเขานะ จะต้อง reunion กันแล้วค่ะ จะถึงเกิดเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ transition แล้วก็ change นะคะ คุณกับเขานะบอกเลยว่า นี่ค่ะ เป็นรักที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่รับรองเลยว่าคนคนนี้คะดูแลคุณอย่างสบายสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ healing การเยียวยานะคะ ดีมากๆเลยค่ะ การเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือหลังจากที่คุณเนี่ยได้ไปช่วยเขาแบบ เหมือนกับยอมรับหัวใจตัวเอง นะคะ แล้วก็ถึงเวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอะนะ เขาคนนี้นะคะจะมาเยียวยาหัวใจคุณค่ะ คนที่เคยเป็น toxic relationship นะคะ คนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้มาเป็นครอบครัวของกันและกันค่ะ มีทั้งรูปบ้านรูปครอบครัวนะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่าใครคนนี้นะเขารักคุณมากๆนะคะ แล้วก็อยากที่จะ มีสัมพันธ์ทางกายภาพกับคุณอะสุดๆเลยนะคะ หลงคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาขอไพ่ The Hermit Tarot หน่อยดีกว่าว่าคนไกลคนนั้นนะคะ คนที่รอคอยการช่วยเหลือ คนที่รอคอยใครคนหนึ่งที่อยู่แสนไกลนะคะ รอคอยที่จะเปิดเผยหัวใจคนนั้น เขาต้องการบอกอะไรกับคุณคะ เขาบอกว่าใช่แล้วนะ ใช่เลยที่พูดมาเนี่ยคือใช่เลยนะคะ เขาบอกว่าคุณพูดถูกแล้ว โอเค นะคะ แล้วก็ให้ใบนี้ ความสุขก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตนะคะ อาจจะเป็นความสุขของคุณก็ได้ที่เขาให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณเลือก ให้คุณเลือกอะไรเอ่ย เขาฝันถึงคุณเยอะมากๆนะ มีความฝันเกี่ยวกับคุณหรือฝันถึงคุณบ่อยมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเขารักคุณจริงๆนะ I'm absolutely in love with you ค่ะ เขาบอกว่าให้เวลาเขาอีกหน่อยนึงนะ ตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับยังไม่ชินกับความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ โอเค เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเขาหมายความว่าอย่างนั้นแหละนะคะ ที่พูดออกมาทั้งหมดนี้คือใช่เลยนะคะ ขออีก2ใบนะคะ ชึบโอ้ คนนี้เขาอยากมีสัมพันธ์ทางกายภาพกับคุณจริงๆค่ะนะคะ พลังงานส่งมาแบบเต็มมากๆ เต็มเปี่ยมมากๆเลยนะคะ โอ้ สุดท้ายคุณเป็นคนสำคัญของเขา <laughs> นะคะ ไพ่ใต้สำรับ เขาบอกว่าเขาจินตนาภาพนะคะ ตอนคุณเปลือยเปล่า โอ้ my god นะคะ คนคนนี้เนี่ยท่าทางจะ เขาเรียกว่าอะไรคะ หมกมุ่นพอสมควรเลยเนาะ กับร่างกายคุณนะคะ โอเค ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ หากเป็นพลังงานตรงกันนะ พลังงานคู่รักจิตวิญญาณนะคะ ก็สามารถเช็คได้ว่าตอนนี้อยู่ในลำดับขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ของกระบวนการการตื่นรู้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ